ต้องรู้ว่าผ้า
รัวผ้า
ตรงไหนแล้วก็สอดมือปุ๊บ
อ่า
บิดตรงนี้ปุ๊บ ปึ้ง ซึ่งเราอะสบตาไรก่อน แล้วพอพอเราหมุนกลับมาอีกทีปุ๊บอะเราสบตาวีนแล้วเราก็เดินกลับ
เออ เออ อย่างนี้นี่เองนะคะแรงมาก
ส่วนใหญ่มัน โจทย์คืองานของทุกคนมันเลยจะแบบเบาไม่ได้
เบาไม่ได้
เท้าแตก
ทำไมอ่ะ
มันซ้อมหนักมากก็เลยต้องแบบพักเท้าก่อน
นี่นะคะบอกเปียกก็มาถึงที่โรงแรมอะไรนะ
ESC Park Hotel
โรงแรม ESC Park Hotel นะคะเพราะว่าที่นี่เป็นโรงแรมที่จัดงาน
มีเซิร์ฟ
meeting ของพรฟ้า First Meeting นะคะ หลังจากการประกวด Miss Universe Thailand 2020 ได้จบลงนะคะ นางก็เลยอยากจะจัดงาน meeting เพื่อเป็นการขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ และความพิเศษก็คือ
มีดวายจะบอกว่าเต้นฮาริซาหนึ่ง
ขณะนี้เป็นเวลาตีสองนะคะ คืนก่อนงานจะเริ่ม
ใช่ขนาดนี้ยังแบบดูซาวกันอยู่เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่างานเนี้ยมันไม่ใช่งานที่แบบเราอยากทำเพราะเราอยากทำแต่มันคืองานของทุกคน โจทย์คืองานของทุกคน มันเลยจะแบบเบาไม่ได้
เบาไม่ได้
ดีงาม ถามจริงแล้วตอนก่อนวัน final นี่คือนอนกี่โมงคะ
วัน final
ตีสองยังแบบว่ายังตื่นอย่างนี้อยู่ไหมตีสามหรอ
ใช่ไหม
บอกพี่เหรอ
เพราะอะไรเพราะมัวแต่มูอยู่
คนนี้ไม่ใช่เหรอโดนอ่ะ
ไม่บอกไม่ไม่ได้มูค่ะ เพราะเพราะว่าแม่ปุ้ยขึ้นไปห้อง เพราะว่าหนูเป็นห้องสุดท้าย
ผวาใช่ไหม แล้วก็ต้องแบบว่ายังนอนไม่ได้
ใช่ยังนอนไม่ได้ ก็กว่าจะเสร็จสรรพก็ตีสองตีสาม
อะดรีนาลีนหลั่งแล้ว มันง่วงไม่ได้แล้วมันง่วงมันหลับไม่ล่ง
ถูก แล้วใช ใช่ใช่เพราะว่าทุกคนแอบดูอยู่
แล้วใครเป็น roommate หนู
นางเอมมี่เอมมี่คิมซอยเย่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ลอง
อ๋อไม่รู
ใช่แม่ลูกอ้ยู่ด้วยกัน
ว้ายคิดถึงนางไหม
บัสช็อตบินใหญ่ก็ผ่าน
คิดถึงคิดถึงเมื่อวานก่อนก็เจอแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอค่ะ ก็คือวันนี้
ต้องมีคนมาคอมเมนต์แบบว่าพรฟ้าทำไมไม่ลุกขึ้นมานั่งคุยดีๆ
ไม่เมื่อกี้เคนหมดเลย
คือนางเหนื่อยอันนี้คือตุยเย่นะคะ
ไม่ไหวแล้ว
จากการซ้อมนี่คือเป็นชุดซ้อมซ้อมเต้นนะคะคุณผู้ชม
เคนหมดเลยพี่
คือโชว์เยอะมาก โชว์ประมาณกี่โชว์
หกโชว์ค่ะพร้อมส่งวันครึ่ง
ซ้อมสองวันครึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือโชว์มากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะอีกเพลงสองเพลงก็คือเป็นโชว์ทิฟฟานี่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ ไม่พรุ่งนี้ก็คือยิ่งยิ่งกว่า มัดรวม
เออ
มัดรวม มันคืองานมัดย้อม
งานมัดยอมนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องปิดคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปแยกแยะกันนอน เพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงที่อยู่ในคอมพิวเตอร์กำลังเข้านะคะ
A few moments later.
มันเป็นลีลาเพลงเขาแน่นกว่านี้
อ่าตะกี้เห็นนอนปวดๆอยู่นะคะ ลุกขึ้นมาเต้นมาซ้อมอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรฟ้าจะมาสาธิตการเดินลอดชุดว่ายน้ำนะคะ ที่แบบว่าหมุน แล้วก็จะไม่หมุนอ่ะแล้วเดี๋ยวก็หมุนอ่ะยังไง
ก็คือเวลาเดินไปเสร็จปุ๊บเราก็โพสก่อนท่าหนึ่งหลังจากนั้นก็รวบปุ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ไปห้าสี่
อ่า เอ้ยไหนขอลองแบบเต็มๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
เต็มๆมันต้องเป็นยังไงคะโอ้เออ
ต้องรู้ว่าผ้าทิ้งตรงไหนแล้วก็สอดมือปุ๊บ
รัวผ้า อ่า
บิดตรงนี้ปุ๊บ ปึ้ง
เธอผู้บัญชาแกจัดการเองนะ
อ่า นะคะอ่ะมาท่าต่อมาลอดลอดชุดราตรี
รอยเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
รอบรอบชุดราตรีที่จริงอ่ะ มันจะมีอยู่2 point คือเป็น
แต่ว่ามันจะมีช็อต หนึ่งเดี๋ยว
smooth turn อันแรกเป็นแบบนี้ก่อนปุ๊บ smooth turn หลังจาก
ตอนนางซ้อมพรุ่งนี้อ่ะเราในเวที วันทูอ่ะ
อ่า
นั้นเดินมาเดินมาเสร็จแล้วปุ๊บหาจังหวะของตัวเองในการปึ้ง
อันนั้นเธอพูดแล้วแกก็วางช็อตไว้แล้วเอามาเพิ่ม เอาเขามาเพิ่มใช่ที่แบบ
ลูดกลับบิดตัวกลับ
ก็เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราร้อย
ได้ค่ะแล้วก็ปุ๊บ
ทางเวทีบันได
เดี๋ยวเราร้อยไป ก่อน
smooth turn กลับอีกรอบนึงมันก็จะ
เพื่อให้ซ้อมตอนเก้าโมงได้
มัน smooth จริงนะนาน่า
แล้วก็เดี๋ยวถ้าถ้าจะซ้อมอะไร
มันเดินแบบ ลอยนิดนึง
ไม่เราว่าอีช็อต
เพิ่ม
แล้ว
เหมือนลอยจริงอ่ะทำได้ยังไง
ช็อตที่สำคัญที่สุดคือช็อตพวก พวกโชว์แต่ละโชว์
ฝึกค่ะฝึก
ถ้า
เดี๋ยวเราทำโชว์เพลงก่อน
ว่าตรงนั้นน่ะที่จริงเขาให้แค่เดินผ่านเขาไม่ได้ให้ pose เลย
ที่นายจักรวงศ์จักรวาลก่อนเพราะว่ามัน
ใช่
แต่
ต้องให้
ไหม
ณตอนนั้นน่ะเราใช้
พวกเธอ ทำไฟที่นาย
ใช่ไม่งั้นอ่ะ
เอ่อ
หามาอันนั้นไปก่อน
เราใช้
เรา
เดิน
แล้วค่อยไปทำเธอผู้
tricky เหรอ
เรา tricky นิดนึงโดยการแบบเดินเร็วกว่า
ไม่แพ้
อืมเธอพูด
จังหวะนิดนึง
เธอหลัง
ไม่แพ้
แล้วก็ take time
สุดเลย
ใช่เธอ
เพราะ
ของเราเอง
พูดไม่
ว่าเพราะว่ามันแค่ภาพนิ่งไม่ยาก
ในการ จำได้แค่ตรงนั้นสามวิ
แล้วก็รอ
สามวิ
อ่ะ
ทำอีกเอาเพลง
อืม
กลับมาปุ๊บ
ก่อนแล้วกัน
นอกนั้นเราคือ
อันนี้คือจักรวาลนะ
smooth ปกติ ถ้าเติมแบบเต็มเต็มใช่ไหมมันก็ต้องเดิน
โอ้โหแม่งแอร์เต็มเต็มมันนั่งตรงนี้
มันก็จะเป็น smooth turn ก่อนปุ๊บ
ต้องมองอ่ะ
เออ
มันก็จะ continue
แล้วตกลงช็อตเตอร์มาเจอเพลงจักรวาลแล้วพูดจะหาช็อต
เสร็จแล้วปุ๊บ คือมันก็ไม่ได้หยุดเลยนะ เพราะว่ามัน
เออ
ไปเลย
เปิดเปิด
อ่า
แบบเป็น tricky แต่ว่าเรารู้จังหวะของตัวเอง
แต่ก็คือ airtime เท่ากับคนอื่นเพราะว่าเราเดินเร็วกว่าทุกคน
ใช่
ใช่ไหม
เราจะเดิน อ่า เราจะเดินเร็วกว่านิดนึง ใช่ค่ะ เพื่อที่จะแบบเรามา take time ตรงนี้ แต่ถามว่าเราหยุด pose ไหม เราไม่ได้หยุด pose นะ
เราคอนเทกต์ขึ้นได้ป่ะหรือว่ามันต้องเอาตามมัน
มันคือการเดิน และทุกอย่างก็ยัง continue ไปต่อ
อันนี้ถามได้ไหม
โดยที่ไม่หยุด
เอาที่ง่ายและเร็ว
อ่ะ ทำไมเขาถึงไม่ให้โพสต์ตอน
ไม่ได้หมด
เอ่อ air airtime ในการออนไลน์ทีวี
ปลาย ทางเดิน
แล้วเราทำช้ากว่าเดิมได้
ใช่ค่ะ
หรอ
เขาก็เลยจะบอกว่าทุกคนอ่ะมีระยะเวลาในการเดินแค่กี่วิกี่วิกี่วิ
อ่า
ซึ่งเหมือนทุกคนจะมีเวลาแค่สิบห้าวิหรือเท่าไหร่นะ
ได้ละ
มันสั้นมาก เราต้องแบบกะเวลาตัวเอง
ในตอนนี้ ทุก
เห็นเมื่อกี้คนนั้นที่ทิ้งลายเซ็นได้ทั้งที่เขาแบบว่าไม่ให้โพสต์
แต่ตอนนี้คือ เยอะมาก
ใช่มันมัน
มีหนู
เออมือเรา
ก็หนึ่งคน
ไม่ในในอัน
ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีแพรวด้วยที่แบบว่าโชว์ลูกเล่นตรงหลัง
ของเราไปให้ดูหรอกแต่เราอันของเก่าไปให้ดูหรอก
อ่
แผ่นหลัง
จะเอาเลย
าใช่
ยังยังไง
เอ
ของแท้ของแท้
อุ้มทวีพรด้วย
ที่นาง
อุ้มเป็นสะบัดใช่ไหม
เดินตอน final อะ
ชุดเขาแบบว่าแดงๆอะ
อ่าแดงขนนกตรงนี้
two-tone อื
อ่า two-tone ใช่ของอุ้มเป็น
ม
two-tone
นะคะ นี่คือตำนานเดินให้เด็กมันดูนะคะ เดินให้ไบรท์วินดูด้วยนะคะ
เฮ้ยไบรท์วินน่ารักมากไม่พอเริ่มหนูเริ่มเล่นคนแรกทุกคนได้จับหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวเปิดไหม
ว้ายแต่ตอนออกมาเดินแล้วหนูแบบว่าเดินให้ไบรท์วินดู
ตัวเปิด ไม่ก็เป็นการเหมือนชำเลือง สังเกตจริงๆอะมันคือการชำเลือง
ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นการเมินผู้ชาย
ใช่ มันคือความเขินอาย จริง ๆ ลองกลับไปดู
ที่
rerun เลยมันคือความเขินอายที่แบบเรารู้สึกว่าม้วนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แบบ
ในเครื่องแกมีปะ รัศมี
มองลงต่ำด้วยนะแล้วเราก็หึงไป
ตอนนั้นพี่รุนมากเลยนะ หนูจะเล่นกับเด็กยังไงอะ
อ๋อ เราเล่นตอนเปิดแล้ว ตอนนั้นก็คือมันเป็นซีนของเขาแล้วซึ่งเราอะสบตาไบรท์ก่อน แล้วพอพอเราหมุนกลับมาอีกที
เออ
ไม่ของเขาเป็นวิ่งธรรมดาเลย
ปุ๊บอะเราสบตาวีนแล้วเราก็เดินกลับ
เออ อย่างนี้นี่เองนะฮะ
ส่วนใหญ่มันส่งส่งพลังตรงสายตา
ไม่มีวิบไม่มีวบเลย
เฮ้ย
เราก็หยอด
<laughs>
แบบเราเป็นด้อมเขา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> นางเขินจริงจังมากเลยนะ
เขินจริง
เพลงนี้อยู่ในสายเลือดใช่ไหมฮะ
เป็นดังใจ เพราะว่าชัก
อันนี้ก็สวยนะจริงๆแล้วอะ
อยาก
เพราะว่าข้างล่างเป็น smoke แล้วก็
อ่ามุมที่เผลอทำอะไรไม่ได้นะคะ ขนาดนั่งขนาดนี้พุงยังไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเป็นคนธรรมดาคือเป็นชั้นเป็นแบบว่าสองชั้นสามชั้น
หลังคือแบบว่าไม่ไหวแล้ว
หลังใช่ไหม
หลังคือแด้
อันนี้คือเป็นบรรยากาศการซ้อมนะคะใจยิ่งกว่าซ้อมเดินบนเวทีอีกนะคะ
พอมืดๆก็ต้องปิดไฟ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยบอย
นะคะโอ้โหพรฟ้าสวยมากเอาแล้วนี่ใคร
น้องสาว
นี่ใคร คนเดียวกันกับคนที่อยู่ในภาพหรือเปล่า
เป็นน้องสาวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอแปลงโฉมก็จะเป็นพี่สาว
เขาไปอยู่ในฮอลล์แล้วแบบเวอร์วังอลังการมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือ เท้าแตก
ทำไมอะ
มันซ้อมหนักมากก็เลยต้องแบบพักเท้าก่อน
วันนี้ก็คือจะเป็นวันที่หนักหน่วงมากจะยิ่งกว่าวัน final อีก
ใช่หนักหน่วงมาก ถูก
แล้วเวทีนี้คือนึกว่า Miss Universe Thailand 2021
ย่อมย่อมๆอยู่นะ
แล้วซาวเป็นไงซาวมาแล้ว
เรามาแล้ว
ยิ่งใหญ่นะฮะอะเดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวก่อนนะคะ สาวๆซ้อมกันนะฮะกำลังซ้อมกันอยู่ อย่ายอมค่ะลูกอ๋อมาแล้วอ๋อขอโค้งสะโพกหน่อย มาแล้ว มาแล้วค่ะตัวแม่ เดินให้เด็กมันดูนะคะ
ว่าชุดว่ายน้ำเอสมอนคันแค่ไหน
มันก็เป็นโชว์โชว์หนึ่ง
หวานหวานๆใสๆแบบนี้ก็คือแบบว่า
พรฟ้าอยู่ที่ไหนมีการจัดระเบียบที่นั่น เราเรียกเขาผู้จัดการค่ะ
ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกองแทนเราได้
เขาเขามีเขามีน้ำ
อุ๊ย โอ้ยจะร้องไห้อ่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะพรฟ้าปุณิกาบุญพรรัตน์ค่ะ
โอ้ยจะร้องไห้แล้ว
โอ้โห เรียกได้ว่าเธอสร้างตำนานนะครับ